สวัสดีค่ะ เคที่ทอล์กนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ทอล์กนี้เคที่จะคุยเรื่องของเมียฝรั่ง เพราะว่าเคที่เองก็เป็นเมียฝรั่งเหมือนกันเนาะ ก็เลยจะมาเล่าเรื่องนี้แหละ เมื่อเช้าเนี่ยนะคะ เคที่กลับมาจากตลาด แล้วก็มาทำอาหารทำกับข้าวให้กับพ่อกับแม่แล้วก็หลาน เพราะว่าหลานเคที่เนี่ยเขา ปิดเทอมแล้วไงคะ เด็กจะปิดเทอมแล้วเนาะ แต่ว่าน้องสาวเคที่เนี่ยแกยังไม่ปิดโรงเรียนยังไม่ปิดเทอมเพราะว่าเขาเป็นครูนะคะทีเนี้ยนะคะก็อยู่บ้านกันปกติเลย เคที่กลับมาจากตลาดมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เข้ามาที่หน้าบ้านเคที่ ตะโกนโหวกเวกโวยวายมาเลยนะ เคที่ก็ว่าเอ๊ะ ใครวะพูดเสียงดังมากเลยคือเสียงดังเคที่ว่าทั้งหมู่บ้านได้ยินหมดเลย น้าคนนี้ที่แกพูดนะคะผมยาวหน้าตาก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคะตะโกนโบกปากโวยวายเดินเข้ามาหน้าบ้านเคที่แล้วก็เข้ามาคุยกับพ่อกับแม่เคที่ซึ่งพ่อกับแม่เคที่ก็ขี่จักรยานออกกำลังกายอยู่หน้าบ้านนะคะส่วนสามีเคที่เนี่ยเคที่กลับมาจากตลาดใช่ไหมคะสามีเคที่ก็นั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะคอมพิวเตอร์ ตรงในในบ้านนะคะ ทีเนี้ย เขาก็ดื่มชาอยู่เคที่ก็จะมาดื่มกาแฟเหมือนกันตะโกนเสียงดังมากว้าวว้าวเคที่ก็ว่าเอ้าเกิดอะไรขึ้นเหมือนเหมือนคนทะเลาะกันนะคะเคที่เห็นเขาละเขาเดินมาเคที่ก็เลยเดินออกไปดูเดินไปดูว่าอุ๊ยคุณน้าคะก็เลยบอกว่า เออคุณน้าคะทำไมพูดเสียงดังจังเลยคะ ทีนี้เคที่ก็เข้ามา แกตอบเคที่ว่ายังไม่ได้เข้ามาเคที่บอกว่าคุณน้าคะทำไมพูดเสียงดังจังเลยคะ แกก็เลยบอกว่าน้าเป็นอย่างนี้แหละเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดแล้วตอนแรกใครๆเขายังไม่ชินเขาก็ว่าน้าแบบนี้แหละนี่ตอนนี้เขาทั้งหมู่บ้านน้าเนี่ยเขาชินหมดแล้วเขาก็เลยไม่ว่าอะไร เรามีความรู้สึกว่าเราพูดไปเหมือนเราพูดอะไรผิดเคที่ก็เลยไม่ได้ว่าอะไรพอพูดจบเคที่ก็เดินเข้ามาในบ้านเดินเข้ามาในบ้านมานั่งอยู่ที่โต๊ะ โต๊ะกินข้าวในบ้านซึ่งสามีเคที่ก็นั่งทำงานอยู่ที่คอมพิวเตอร์นะคะทำงานในคอมพิวเตอร์อยู่ ทีนี้เขาก็ได้ยินอ่ะคือเหมือนตะโกนคุยกันซึ่งเขานั่งคุยอยู่กับต่อหน้าพ่อกับแม่เคที่เลยนะคะซึ่งตอนนั้นที่เคที่ออกไปคุยกับเขาว่าทำไมพูดเสียงดังจังเนี่ยเคที่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะเสร็จปุ๊บเคที่ก็เข้ามานั่งก็มานั่งคุยกับสามีเออคุณดื่มชานะอะไรอย่างเงี้ยคุยกันสามีเคที่บอกเคที่ใครน่ะผู้ผู้หญิงผู้หญิงคนนั้นเป็นใครทำไมพูดเสียงดังจังทีนี้เคที่ก็บอกว่าฉันยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครแต่เห็นเขานั่งคุยกับพ่อกับแม่ฉันหน้าบ้าน ทีนี้สามีเคที่ก็เดินออกไปนะคะเดินเดินออกไปทางหลังบ้านนะคะเปิดกระจกออกไป <laughs> สามีเคที่ก็บอกว่า excuse me hey you อะไรอย่างเงี้ย excuse me ประมาณนี้นะคะแล้วก็ว่า calm down calm down ให้ลดเสียงลงหน่อยแล้วก็วอลลุ่มคุณอ่ะแบบมันดังมากได้ยินกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมแบบว่าแล้วแกก็ทำอยู่มาชี้มาที่หูว่าหูผมน่ะสั่นหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแกหนวกหูอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยออกไปพูดทีเนี้ยพูดเสร็จปุ๊บแกก็เดินเข้ามาเข้ามาก็ได้ยินผู้หญิงคนนั้นน่ะพูดแล้วก็พูดกับแม่กับกับพ่อเคที่กับตายายหน้าบ้านว่าเนี่ย เจอฝรั่งด่าแต่เช้าเลยฝรั่งว่าฉันพูดเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เป็นอย่างนี้ของฉันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย เคที่ก็อืมก็เลยบอกสามีว่าเนี่ย เขาตำหนิเขาว่าคุณว่าคุณไปด่าเขาอะไรเงี้ยแกก็บอกว่าคุณได้ยินผมด่าเหรอเคที่อะไรเงี้ยสามีเคที่แกไม่ได้ไปด่านะคะแกบอกให้ ใจเย็นแล้วก็ลด volume ลงหน่อย หูแกเนี่ยแบบว่าเหมือนสั่นไปหมดแล้วอะไรเงี้ยคือมันเสียงดังไงคะแค่นั้นแหละค่ะที่แกพูดทีเนี้ยเรื่องของเรื่องที่แกมา แกเอารถไปซ่อมเอามอเตอร์ไซค์ไปซ่อมค่ะอยู่ที่ร้านซ่อมรถที่ไม่ไกลจากบ้านเคที่แกก็เดินมาเดินมาบ้านเคที่เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะมีคนบอกว่าบ้านเคที่น่ะลูกสาวบ้านเนี้ย ยายบ้านเนี้ยเขามีผัวฝรั่งเขารวยไปขอเงินเขาสิไม่มีเงินจ่ายค่ามอเตอร์ไซค์แล้วแกก็พอจะรู้จักพ่อกับแม่ใช่ไหมคะแกก็เลยเดินมาแล้วเป็นที่แกที่แกเดินมาแล้วปุ๊บแกก็จะมาขอยืมตังค์ตั้งแต่เช้าเลยค่ะมาขอยืมตังค์แล้วแกก็คุยอะไรไปเยอะแยะมากมายอันนี้คือสิ่งที่ พอแกไปแล้วพ่อกับแม่เนี่ยมาเล่าให้เคที่ฟังตากับยายมาเล่าให้เคที่ฟังนะคะแกเล่าอะไรไปเยอะแยะมากมายเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวฉันจะใช้คืนให้ฉันยืมก่อนฉันจะไปเอารถมอเตอร์ไซค์ไปไปทำมันมันพังมันอะไรอย่างเงี้ยคุยไปเยอะแล้วแกก็พูดว่าแกเป็นเมียฝรั่งมาก่อนแกรู้ว่าการใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่งมันยากยังไงนะคะแล้วแกก็พูดเรื่องเคที่ว่าเนี่ยแสดงว่า สามีเคที่น่ะเป็นคนไม่ได้ง่ายหรอกเป็นคนยากนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนเรื่องเยอะกินยากใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เออเขาเขาพูดไปก่อนหมดเลยนะคะเหมือนเขามานั่งอยู่ ใต้เตียงเคที่นะคะแล้วมีลูกด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ย แม่เคที่ก็บอกว่าไม่ได้มีด้วยกันพอมีหลานแล้วคือเห็นหลานเคที่ไงแล้วไอ้ตุงนั่นเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เล่าให้ฟังยายก็เล่าให้เขาฟังว่าเป็นลูกน้องสาวเคที่อะไรอย่างนี้นะคะซึ่งเคที่ก็จะเลี้ยงดูเขาเหมือนลูกเลยนะคะหลานเคที่เคที่ก็เลยว่าโอ้เคที่ปวดกระบาลแต่เช้าเลยทำไมเป็นแบบนั้นเพื่อนๆมาถึงแบบเสียงดังคือเสียงดังมากอะเคที่แบบหัวจะปวดเลยเมื่อเช้านะคะเพิ่งขึ้นกลับมาจากตลาดแล้วทีนี้เขาก็พูดไปว่าเขาเคยเป็นเมียฝรั่งแล้วเขาก็รู้ว่าฝรั่งท่าทางเหมือนสามีเคที่เนี่ยไม่ง่ายหรอกเป็นคนยากกินยากอยู่ยากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนชอบแบบเหมือนกับว่าด่าคนอื่นอะไรแบบเนี้ย <laughs> เป็นคนชอบด่าด่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะสามีแกเพียงแต่ไปบอกว่าให้ลดซึ่งเคที่ก็นั่ง ก็ดูเขาเขาเดินออกไปนอกบ้านนะคะเขาพูดแค่นั้นแหละแล้วเขาก็เดินเข้ามาแล้ว น้าคนนี้แม่ใหญ่เนี่ยแกก็พูดเหมือนเสียงดังเหมือนจะให้เราได้ยินค่ะว่าแกคุยอะไรกับตายายหน้าบ้านบอกว่าสามีแกที่ด่านี่แกก็แกก็เล่าพรั่งพรูเลยคุยเสียงดังแกยังไม่หยุดนะคะแกยังไม่หยุดสามีเคที่ก็บอกโอ้ my god อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแกก็เลยเดินเข้ามาในห้องมาทำงานในห้องซึ่งเคที่ว่านะคะแม่เคที่เล่าให้ฟังว่าแกเคยเป็นเมียฝรั่งแล้วก็ฝรั่งทิ้งแกไป ฝรั่งทิ้งแกไปนะคะทุกคน นี่อาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำไมฝรั่งทิ้งแกไป เพราะเพราะเพราะแกไปแล้วแกยืมเงินแม่เคที่ไม่ได้ให้ยืมนะคะแล้วเคที่ก็ไม่ได้ให้ยืมด้วยนะคะแม่เข้ามาถามอยู่เนาะก็เคที่ก็ไม่ได้ให้ให้ยืมนะคะแล้วแกก็ พอแกไปแม่ก็เล่าให้ฟังหลายเรื่องแกก็บอกว่าฉันเคยมีผัวฝรั่งแล้วผัวฝรั่งก็ทิ้งฉันไปมันน่ะนิสัยไม่ดีหรอกมันไปเอาเมียอีกคนนึงนะคะมันมีตั้งสองสามคนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีฉันคนเดียวหรอกแล้วตัวแกเองแกก็แบบไม่ได้มีผัวคนเดียวนะคะแกก็มีหลายคนเหมือนกันนะคะซึ่งเป็นมีผัวฝรั่งสองคนแล้วก็มีผัวไทยด้วยนะคะซึ่งโอ้แกเข้ามาแล้วแกโวยวายเสียงดังมากๆเลยเพื่อนๆเคที่งงว่าทำไมเคที่มาเจออะไรแบบนี้นะคะมายืมเงินตั้งแต่เช้าซึ่งเราไม่ให้แกก็แบบว่าทำท่าไม่พอใจพ่อกับแม่เคที่ด้วยนะคะซึ่งพ่อกับแม่เคที่แกก็มาถามแหละ ว่าเรามีเงินไหมที่จะให้เขาไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นคือเคที่ไม่ได้สนใจนะพอพูดแล้วเคที่ก็เดินเข้ามาไม่ได้สนใจว่าเออจะมายืมเงินไปทำอะไรที่ไหนได้แกต้องการจะยืมเงินไปซ่อมรถมอเตอร์ไซค์นะคะนี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งว่าทำไมสามีแกถึงทิ้งนะคะอาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุเพราะว่าเคที่ก็เล่าให้สามีเคที่ฟังเนาะว่าเนี่ยนะคุณรู้ไหมทำไมเขาบอกว่าเขาเคยเป็นเมียฝรั่งแล้วผัวเขาก็ไปได้เมียใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทิ้งเขาไปส่วนเขาเองเขาก็มีฝรั่งตั้งสองคนเหมือนกันนะตอนที่คุยกับผัวฝรั่งคนที่ทิ้งเขาไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วสามีเคที่พูดว่าไงรู้ไหมคะเขาบอกว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งว่าทำไมเขาทิ้งหล่อนไปเขาทิ้งเธอไปเพราะว่าหล่อนพูดเยอะพูดมากแล้วเสียงดังหนวกหูคนทั้งหมู่บ้านได้ยินหมดเลยผมแบบไม่แปลกใจเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงคะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงคะที่ฟังในเรื่องเคที่เล่าให้ฟังคือมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะเมื่อเช้าเนี่ยนะคะเคที่โอ้โห น้าคนนี้แกสุดยอดมากเลยค่ะนั่นแหละค่ะเป็นคลิปที่เคที่มาเล่าจะว่ามาระบายให้ฟังก็ได้นะคะนี่เคที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะทุกคน อาบน้ำตอนเช้านะคะคือเหมือนกับอาบน้ำเช้าเนี่ยแต่ว่าเคที่จะอาบทุกวันแต่ว่านี่ตอนนี้มันจะสี่โมงเย็นแล้วเคที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็มานั่งทำคลิปนะคะเพิ่งเพิ่งนึกได้ทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างโอ้โหทำทั้งวันเลยนะคะไหนจะเป็นพ่อกับแม่ไหนจะเป็นหลานหาให้เขากินก่อนนะคะตัวตัวเองกินทีหลังแล้วก็ไหนจะเป็นสามีนะคะเขาก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกค่ะเขาเป็นคนกินง่ายๆถ้ามีพวกผักอะไรเขาก็จะกินได้นั่นแหละค่ะก็เลยมาเล่าจะว่ามาระบายก็ได้เช่นกันให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันเพื่อนๆล่ะคะเคยมีใครเจอประสบการณ์เจอคนประเภทนี้บ้างหรือเปล่าคะ มาหาเราแต่เช้าเพื่อจะมายืมเงินแล้วก็คุยโวโอ้อวดคุยเสียงดังมากๆพอไม่ได้ก็ว่า พอเราไปออกไปบอกอะไรอย่างนี้ก็หาว่าเราด่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคุย เคที่ว่าเขาไม่ได้คุยแค่นี้หรอกเขาต้องไปคุยต่ออีกหลายๆบ้านเลยนะเอาจริงนะคะซึ่งเคที่ก็ไม่ได้รู้จักเขาส่วนตัวแล้วเคที่ก็ถามพ่อกับแม่เคที่เขาก็ไม่ได้รู้จักส่วนตัวด้วยเหมือนกันนะคะเอ๊ะมายังไงไปยังไงเพื่อนๆคะคิดเห็นยังไงคะแบบนี้ เคยมีใครเจอประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวที่เคที่เล่าให้ฟังบ้างไหมคะยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาให้เคที่ได้ได้รู้ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆค่ะเป็นกำลังใจให้กันนะคะไปแล้วค่ะ